ผู้ใดสิกินต้มส้มไก่บ้านใบบักขามอ่อนมาเด้อเป็นตาแซ่บบ่นี่จ้าควันห่วยๆอยู่พี่น้องซดน้ำโกกๆนำกันจ้า แม่กำลังอ้ำๆคุณพ่อกำลังป้อนข้าวค่ะ
เนาะ พ่อจ๋าเองก่อน
อ้ำอร่อยไหมคะ
สวัสดีครั
มะลิทูจ้าทูจ้าเหมือนคุณพ่อ
บ
ทูจ้า
มากินข้าวกับน้องมะลินะครับ
ทูจ้า
วันนี้มะลิกินข้าวกับป่นค่ะ
<laughs> ป่นปลาแซลมอน
ป่นปลาแซลมอนกับใส่ผักนะคะอ้าว
อ้าม
น่ารักแหละ
กำลังสิต้มส้มไก่เด้อพี่น้อง ต้มส้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนสูตรโบราณค่ะ กำลังคั่วจ้าพี่น้องคั่วไก่กับข่าตะไคร้แล้วก็พริกจักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ หอมค่ะ ปิดฝาไว้จ้าพี่น้อง มันฟดอยู่ในนี่ละบาดนี้ ค่ำแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ข้าวแลงเป็นต้มส้มไก่จ้าพี่น้องค่ำแล้วค่ะ <laughs> สภาพมะลิพ่อป้อนข้าว
<laughs>
เปียกหอนหัว
เล่นว่าบ่
สภาพหมดนะคะ
กินหมดได้เลยครับ
หมดถ้วยเลย เก่งมากค่ะ
ก่อนนั่งเล่นนั่งเกือบบ่
เปื่อยได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปหลายๆเลยจ้าพี่น้อง นี่ ใส่ไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อต้มส้มไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้าน้ำเหลืองอุ้ยหุยเพราะว่าเราเลือกไก่ตัวมันๆจ้า
ใส่ใบบักขามอ่อนมันก็สุดยอดแล้วท่านผู้ชมครับ พู้นน่ะ หอมใบบักขามอ่อนคักขนาดเลยเด้ครับนี่ครับ ไก่กับไก่บ้านหอมๆมันๆครับ
น้ำโกโก้
โอ้ นี่
กินคู่กับแจ่วแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมจ้ามื้อนี้ต้มส้มไก่กับแจ่วแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมสนใจสั่งได้นะคะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม มาเด้อครับฝีมือกฐินน้อยนี่บ่มีผิดหวังครับผม
มาเด้อค่ะพ่อ <laughs> พ่อเพิ่งมาตะนะ <laughs> ตอนใดคะ
เอาคาก่อนครับผม
อ๋อกินแม่ไตมันนะสิได้
แล้วก็ขอกินนี่นะครับ
กินเลยจะได้มึนกว่าเก่า
โอ้ยอันนั้นผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไปซื่อๆดอก
กินไตไก่แล้วมึนอีหลีแม่นบ่พี่น้อง <laughs> คอมเมนต์เข้ามาค่ะ
<laughs>
เป็นไงคะรสชาติ
จ้ำแจ่วแมงดาครับผม
มีปิ้งปลาพร้อมจ้าพี่น้อง ปิ้งปลาแห้ง
ปิ้งปลาแห้งแม่ปางครับ โอ้ย
ไงคะอร่อยไหม
แซ่บคักขนาดเลยครับ
ซดอีกหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว
อ๋อ
หาตอน งามๆก่อนครับ อืม ปลาทอมใบขามคักขนาดนี้ครับไส้
รสชาติพอดีป่ะคะ
พอดีครับ
อืม โอเค ใครอยากเห็นเมนูนี้ก็ จัดตามเลยเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวแลงแซ่บๆนำกันจ้า
หอมครับ